พี่จะสแกนไหมคะ
ใช้สิทธิ์ได้ไหม
ได้เยอะค่ะ
กันนะ ช่วยได้เยอะนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ทุกโครงการเลยค่ะ ช่วยได้เยอะ
แต่วันนี้วันแรกยังเงียบๆอยู่
ค่ะ แต่วันนี้วันแรก ระบบยังมีปัญหาอยู่อะค่ะ
นะ มีคนมาใช้บ้างยังฮะ
ยังค่ะ
ยังครับยังนะฮะ
จ้ะ
น่าจะได้แหละเข้าข้อมูลเข้า
อือฮึ อ๋อ
แล้วก็พี่ใส่รหัส
ครับผม
อืม อะไรมอย
กูใช้วันเดียวก็หมดละ
อะไรอะ
นี่
ถ่ายทำไมครับป๋า
ใช้วันเดียวก็หมดละ ใช้ยัง
มีคนเริ่มใช้หนึ่งคนค่ะ
อ๋อบัตรเหรอ
หนึ่งคนละ
วันนี้ หนึ่งคน
อ่าฮะ
คนละครึ่งหนึ่งคน
ที่ผ่านๆมานี่เป็นยังไงบ้างกับการใช้โครงการของรัฐ
โอ้ยมันผ่านมาดีกว่านี้นะตอนเช้ามาจะคึกคักกว่านี้นี่วันนี้ไม่คึกคักเลย
อ่า อ่าฮะ เพราะว่า
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องเติมเงินด้วยมั้งเนาะ
<laughs> สงสัยจะต้องเติมเงินด้วยก็เลย
บัตรใช้ได้ยัง
บัตรประชารัฐที่นี่ไม่ได้รับโครงการ
5 บาท
ขนมเปี๊ยะ5 บาท
บอกมานะเขาก็นั่น
อ่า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 
ตอนเติมได้เป็นแจ้ง